เรากำลังจะเทียบท่าแล้ว ตกใจ <laughs> มีเซเว่นไหมเนี่ย
ผมถามหาไอ้ไอ้ร้านชำตู้เต็มเลย
อ๋อ
ผมถามหาร้านเช่าเบ็ดแล้วเนี่ย
เรา
ตกมาค่าเวลา
ตกใจพี่อ้วนเดินมันเอียงอ่ะ
ตกมาค่าเวลา
พี่ของเราเดี๋ยวเราตรงไปนะแก๊งเรา
อ่ะขึ้นขึ้นตรงไปใช่ไหม
รถรถพี่ขับอะไรนะ
มอเตอร์โฮม
อ่ามอเตอร์โฮมวอดงวอดอกตรงไป
ครับ
เราจะมีป้ายอยู่ขวามือหรือซ้ายมืออะเป็นร้านเขา
อ่าฮะ
ตาม ตามพี่ตัวเล็กไปเลย
จ้าจ้า ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
อันนี้วอดอก
พี่เดี๋ยวเราตรงขึ้นตรงขึ้นไปเลย เขาบอกเดี๋ยวให้เราตรงขึ้นไปเลยตัวเล็กบอก สวัสดีครับ ร้อน
ถึงแล้วเหรอคะ
ถึงแล้วครับเดินได้เลยครับ เอาโทรเดินได้เลยนะครับ
ขอโทษค่ะ
ครับ